เต้ยวันนี้ครูให้เขียนเรื่องครูในดวงใจว่ะ เอ็งพอจะมีครูในดวงใจสักคนไหมวะ
ไม่มีว่ะแล้วเองอ่ะ
ข้าพอมีอยู่คนหนึ่งว่ะครูเขาดีมากนะเว้ยข้าขอนึกก่อนแป๊บนึง นักศึกษามาลบ
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนครูเป็นนักศึกษาฝึกสอนนะคะเพิ่งมาฝึกสอนวันนี้วันแรกนะคะ ครูชื่อครูพรภาสมใจนะคะ สอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ
ครูมาจากมหาวิทยาลัยไหนคะ
จุฬาค่ะจบจากจุฬาค่ะ
เอกอะไรคะ
คณิตศาสตร์ค่ะ ทำได้ปะ อ้าวนักเรียนทำอะไรกันสวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทำอะไรกันคะเนี่ย
กำลังติวกันอยู่ครับกำลังสอบเข้ามหาลัยเขาสอบมันยากครับเลยต้องติวกันก่อนครับ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวครูช่วยแล้วกันนะ เย็นนี้ไปติวกับครูก็ได้ ที่ห้อง
ครับ ชั้นล่างใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะค่ะ
ครับ อาจารย์ครับข้อนี้ A เสร็จ U นี่คืออะไรครับอาจารย์
ก็คือว่าเราต้องเอาตรงเนี้ยนะนักเรียน เอาก็เอา A อะไปหารกับ U แล้วมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะคะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
ตรงนี้ อ๋อ ต้องใครก็ต้องเริ่มต้องเข้าใจตั้งแต่ตัว A เนี่ยนะคะว่า A อะคืออะไร A คืออะไร U คืออะไรมันเป็นสูตรนะคะ ต้องดูสูตรว่าสูตรคืออะไรพอนักศึกษาได้สูตรรู้สูตรแล้วใช่ไหมคะนักศึกษาก็เอามาตั้ง ตั้งแล้วก็เอา A กับ U อะมาคูณกัน แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ นะคะ ข้อนี้เข้าใจแล้วนะคะ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ต่อไปนะคะ ข้อนี้ก็จะเป็น x คูณ y นะคะ
คูณ y
เราก็ต้องรู้ก่อนว่า x คืออะไร y คืออะไร
อ๋อสมมติว่าถ้าเขาให้ x มาสอง y สิบแล้วเราก็คูณกันอะไร เฮ้ยติดอ่ะเธอก็ติดเธอก็ติดเธอก็ติดเราก็ติด
ใช่เหรอ
เย้
เป็นเพราะเป็นเพราะอาจารย์แน่เลยที่ติวให้เราอ่ะทำให้เราสอบผ่านได้อ่ะไปขอบคุณอาจารย์ดีกว่ามา
ไปขอบคุณอาจารย์
อาจารย์ขออนุญาตครับอาจารย์ขออนุญาต ได้ดีวะ แค่เดินไปเนี้ยแค่มาเนี่ยข้ามห้อง อาจารย์ วันนั้นที่อาจารย์ช่วยติวให้ผมผมประสบความสำเร็จเลยการสอบเข้ามหาลัยครับขอบคุณอาจารย์ครับ
อาจารย์ขอให้ลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนนะ มีความสุขความเจริญนะประสบความสำเร็จในชีวิตนะ